ส่วนที่จังหวัดปัตตานีนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดพื้นที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี เมื่อวานนี้ค่ะเวลา 13:30 น.ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนางพาติเมาะสะดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายมะยูโซะซาเลแมอายุ 49 ปีซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2568 เวลา 17:45 น.ได้มีคนร้าย2คนใช้รถจักรยานยนต์ขับมาทางเส้นทาง หาดวาสุกรีนะคะเมื่อมาถึงบริเวณนั้นนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณหน้าจุดตรวจวัดเลียบหมู่ที่ 2 ตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีคนซ้อนค่ะได้ขว้างระเบิดใส่จุดตรวจแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นเป็นเหตุให้นายมะยูโซะนะคะซึ่งขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างผ่านมาพร้อมกับครอบครัวพอดีได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถูกสะเก็ดระเบิดตรงต้นขาขวาและท้องด้านขวาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี
ปัจจุบันนะคะอาการปลอดภัยแล้วแต่ยังคงพักรักษาตัวอีกประมาณ 7 วันการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของนายมะยูโซะสแลแมอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ